จะมาแนะนำวิธีการซ่อมภาคจ่ายไฟแบบ สวิทชิ่ง นะครับ สวิทชิ่ง ตัวนี้ใช้เบอร์ UC 3842นะครับ มีทำคลิปแนะนำไปหลายๆคลิปนะครับ แต่ก็ยังมีคนถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ พยายามจะแนะนำนะครับ พยายามจะ อธิบายให้พวกเราเข้าใจกันว่า หลักการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับ ที่พยายามทำให้ดูว่า block diagram นะครับ แต่ละภาคส่วนนะมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วมันทำงานยังไง เพื่อให้เราเกิดความเข้าใจนะครับ แล้วจะต่อยอดแล้วก็จะลงมือซ่อมได้เองนะครับ เพราะว่าตัวภาคจ่ายไฟเองเนี่ยมันไม่ได้ใช้ IC แค่เบอร์เดียวนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เป็นพันเป็นหมื่น แต่ละตัวนะครับ ภาคจ่ายไฟของแต่ละตัวเนี่ย มันก็ใช้ IC ต่างเบอร์กันไปนะครับ ก็มีเป็นพันเป็นหมื่นแบบเหมือนกันนะครับ ดังนั้นไม่มีใครจำได้ทั้งหมดนะครับ อิเล็กตรอนเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ดังนั้นไม่มีใครตอบได้เอาละแต่ว่าเมื่อหลายๆคนพยายามที่จะถามเข้ามานะครับ วันนี้จะไม่พูดถึง หลักการทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาชี้ให้ดูเลยว่าถ้าเกิดอะไรเสียเราจะต้องไปดูตรงไหนนะภาคจ่ายไฟทุกๆวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีแต่เป็นแบบสวิตชิ่งไปทั้งหมดแล้ว ทีนี้ภาคจ่ายไฟแบบสวิตชิ่งอาการที่เจอส่วนมากเลยก็คือไม่จ่ายไฟเลยแหละนะครับ ไม่จ่ายไฟกับ จ่ายออกมาน้อย ทีนี้เราก็จะแบ่งการทำงานของมันเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วน ฝั่ง Input นะครับ ฝั่ง Input ก็คือฝั่ง Primary ฝั่ง Output คือฝั่ง Secondary นะครับ ตัวของ Switching เองก็จะมีอยู่ประมาณสัก 5 แบบ ใครยังไม่เคยดูคลิป Switching 5 แบบ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้นะครับ มีทำไว้ให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว Switching ตัวนี้ที่นำมาแนะนำวันนี้นะครับ มันเป็นแบบ Flyback Converter นะครับ อาการก็คือไม่จ่ายไฟนั่นเองนะครับ อาการไม่จ่ายไฟส่วนมากเลยมันจะเกิดจากฝั่ง primary นะครับ หรือฝั่ง input เริ่มต้น นะครับ เริ่มต้นเราเช็คฟิวส์ก่อนเลย เจออาการไม่จ่ายไฟเราเช็คฟิวส์ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ฟิวส์มันจะอยู่ด้านนี้นะครับ ค่อนข้างจะแตกต่างไปจากตัวอื่นๆเขา ถ้าเจอว่าฟิวส์ขาดเราทำยังไงนะครับ เจอฟิวส์ขาดอย่างแรกเลยเช็ค MOSFET ถ้าเจอว่าฟิวส์ขาดนะครับ อย่าเพิ่งใส่ฟิวส์เข้าไปนะครับ บางคนเจอฟิวส์ขาดและดีใจนะครับ หาฟิวส์มาเปลี่ยนใส่เข้าไปอีกทีเนี่ย ลามหนักกว่าเดิมอีกนะครับ เจอฟิวส์ขาดอย่างแรกที่ต้องทำเลยคือเช็ค MOSFET นะครับ เช็คไดโอด bridge นะครับ สองตัวหลักๆเนี้ยนะครับ ที่จะทำให้ฟิวส์ขาดได้ นะครับ อยู่ดีๆฟิวส์มันไม่ขาดเองอยู่แล้วนะครับสองตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งช็อตเนี่ยจะทำให้ฟิวส์ขาด หรือนะครับ ตัว C filter เองเนี่ยนะครับ ถ้าค่าความจุมันลดลงไปมากๆเนี่ย มันก็มีโอกาสทำให้ฟิวส์ขาดได้เหมือนกันนะครับ IC ช็อตภาคจ่ายไฟ switching แบบ Flyback Converter หรือ Forward Converter เนี่ย ถ้า IC ช็อตเนี่ย ทำให้ฟิวส์ขาดได้เหมือนกันนะครับ หลักๆเลยก็ MOSFET ไดโอด IC นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเช็ค C filter นะครับ C filter เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าถ้าค่าความจุมันลดลงมากๆเนี่ยมันก็มีโอกาสทำให้ฟิวส์ขาดได้เหมือนกัน IC นะครับ ขณะที่เรายังไม่เสียบไฟเข้าไปเนี่ย เบื้องต้นเราสามารถวัดโอห์มได้นะครับเคยทำคลิป วิธีการวัดโอห์มเบอร์ IC เบอร์ UC 3842ให้ดูแล้วนะครับ เช็คเบื้องต้นโดยการวัดโอห์มทำได้นะครับ บางวงจรจะมีไดโอดไม่ใช่จะมีซีเนอร์ไดโอดต่ออยู่ที่ขา 7 ด้วยนะครับเช็คซีเนอร์ไดโอดด้วย แต่บางวงจรก็ไม่มีนะครับอันนี้ไม่ต้องงงนะครับการออกแบบวงจรที่ดีก็ควรจะมีแต่ว่าบางวงจรไม่มีคือตัดออกไปก็ประหยัดต้นทุนในการผลิตของเขานะครับเพราะว่ามันไม่มีก็ได้การซ่อมสวิตชิ่งนะครับการซ่อมสวิตชิ่ง เราควรจะทำตัว test load เอาไว้ด้วยนะครับ ผมเคยทำคลิปเอาไว้ให้ดูนะครับการทำตัว test load เอาไว้ใช้งานในงานซ่อมสวิตชิ่งนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับเดี๋ยวมีลิงก์ให้อยู่ด้านล่างนะ ถ้าใครทำไว้แล้วก็ใส่ฟิวส์เข้าไปนะครับใส่ฟิวส์เข้าไปแล้วก็ เสียบ test โดยผ่านตัว test load นี่แหละแต่ถ้าใครยังไม่มีตัว test load นะครับ หาหลอดไฟมาใช้นะครับ ใช้หลอดไฟต่อแทนฟิวส์เข้าไปก่อน แล้วค่อยเสียบไฟเข้าไปอีกทีหนึ่ง ถ้าไฟติดสว่างจ้า ติดนิ่งๆสว่างจ้าแสดงว่ายังมีตัวช็อตหลงเหลืออยู่ ถ้าติดแล้ว มันหรี่ลงเล็กน้อย แล้วกระพริบกระพริบนะ แสดงว่าสวิตชิ่งมันทำงานได้ แต่ถ้าติดปุ๊บแล้วดับลงไปเลยเนี่ย เป็นไปได้ทั้งสองอย่างก็คือทำงานแล้วกับยังไม่ทำงานเลยนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติมันติดปุ๊บแล้ว มันดับลงไปเลยเนี่ยนะครับสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันยังไม่ทำงานคราวนี้ เราต้องมาวัดไฟแล้วนะครับ ตัวที่นำมายกตัวอย่างวันนี้เป็นเบอร์ UC 3842นะครับ UC 3842ไฟเลี้ยงอยู่ที่ขา7นะครับ วัดไฟเลี้ยงที่ขา7เทียบกาวฝั่งนี้นะครับ หลายๆคนวัดไฟมาปรึกษาแต่เทียบวัดกาวฝั่งนี้แล้วมาวัดไฟฝั่งนี้ ไม่รู้เรื่องนะครับ มันจะเพี้ยนไปเลยนะครับ ดังนั้นเราแยกออกเป็น2ส่วนฝั่ง secondary คือฝั่ง output ฝั่ง primary คือฝั่ง input เวลาวัดไฟฝั่งนี้เราต้องเทียบกาวฝั่งนี้นะครับ ไม่รู้จะดูยังไงนะครับ ดูขั้วลบของ C ตัวใหญ่เป็นหลัก เราเริ่มวัดไฟที่ขา7สมมุติขา7ไม่มีไฟนะครับ สิ่งที่จะทำให้ขา7ไม่มีไฟได้ก็คือ1ตัว IC เสียเองนะครับ2 C start นะครับ C start ก็ประมาณ C ตัวนี้ ถ้าวงจรไหนมี Zener Diode Zener Diode อาจจะช็อตด้วยนะครับ R start ขาดก็เป็นไปได้ ดังนั้นเราถ้าเกิดว่าวัดไฟที่ขา 7 แล้วไม่มีเนี่ย ให้เราลอยขา 7 ออกเลยนะครับ ลอยขา 7 ออกจากวงจรนะครับ คราวนี้วัดไฟอีกที วัดไฟมาเลี้ยงที่ขา 7 ไม่ใช่ไปวัดที่ขา 7 นะ วัดไฟที่มาเลี้ยงขา 7 ว่ามีมาไหม ถ้าลอยแล้ววัดแล้วไฟมา แสดงว่าตัว IC เสีย ถ้าลอยขา 7 แล้วไฟยังไม่มา ก็เหลือ C กับ Zener Diode เช็คดูว่า 2 ตัวนี้มีตัวไหนเสียไหมนะครับ ถ้าไม่มีตัวไหนเสีย ก็กลับไปเช็ค R ว่า R ขาดหรือไม่ขาดนะครับ ถ้า R ขาดก็เปลี่ยนนะครับ มันจบแค่ตรงนี้เหรอ เพราะว่าอะไร เพราะ R รับไฟมาจาก C filter ตัวใหญ่ ผ่าน R start มานะครับ มาที่ขา 7 เลย มันมาแค่นี้เองนะครับ ดังนั้นถ้า R ไม่ขาดไฟต้องมาถึง ถ้ามาไม่ถึง เราลอยไอ้ขา IC ออกไปแล้ว มีอะไรที่ดึงลงกาวได้บ้างก็เหลือ C กับ ถ้าวงจรไหนมี Zener Diode ก็เหลือแค่ 2 ตัวนี้เองนะ ดังนั้นถ้าขา 7 ไม่มีไฟเช็คตามนี้เลย เช็คตัว IC ของมันเองเนี่ยนะครับ ดังนั้นถ้าขา 7 ไม่มีไฟเราก็เช็คดังนี้ เช็ค R ขาดหรือไม่ขาด ถ้าขาดเปลี่ยน C เสียหรือไม่เสียนะครับ หรือจะเปลี่ยนเลยก็ได้ ถ้าวงจรไหนมี Zener Diode เช็ค Zener Diode นะครับ เมื่อทุกอย่างโอเค ลองวัดไฟดูนะครับ ในขณะที่เราลอยขา 7 เนี่ยนะครับ ถ้า C ไม่เสีย ถ้า Zener Diode ไม่เสีย ยังไงไฟก็ต้องมา คราวนี้ลองต่อขา 7 กลับเข้าไป ถ้าไฟมาปกติ ก็แสดงว่า IC ไม่เสีย แต่ถ้าต่อขา 7 กลับเข้าไปแล้ว ไฟหายไปก็แสดงว่า IC มันเสีย คราวนี้นะครับ คราวนี้สมมุติว่าต่อขา 7 เข้าไปแล้วไฟมานะครับ ไฟเลี้ยงมาครบเลย ไฟเลี้ยงมันจะอยู่ที่ประมาณ 12 ถึง 15 ราวๆนี้ไม่เกินนี้นะครับ จะอยู่ประมาณราวๆนี้ ถ้าไฟเลี้ยงมาปกติแล้ว ไปเช็คที่ขา 6 ขา 6 จริงๆมันเป็นสัญญาณนะครับ จริงๆแล้วมันคือสัญญาณ แต่ว่าเราสามารถวัดไฟได้ มันจะมีไฟอยู่ประมาณ 2 โวลต์นะ 2 โวลต์ DC เราสามารถวัดไฟได้ ถ้าขา 6 ไม่มีแรงดันไฟ IC เสียนะครับ แต่จะไปทึกทักว่า IC เสียทีเดียวก็ไม่ได้นะครับ ลองเช็คอุปกรณ์รอบๆมันดูด้วยนะครับ ลองเช็คอุปกรณ์รอบๆดูด้วย เผื่อว่ามีตัวไหนเสีย แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าขา 7 มีไฟแล้วขา 6 ไม่มีไฟ ส่วนมาก IC เสีย ถ้าขา 7 มีไฟ ขา 6 วัดได้ประมาณ 2 โวลต์ แต่ยังไม่ทำงานนะครับ แต่ว่าเครื่องยังไม่ทำงาน จากขาที่ 6 มาจนถึงขาเกตของ MOSFET ไฟไปถึงหรือเปล่านะครับ ต้องไปเช็คด้วย ขา 6 มันเป็นสัญญาณพันนะครับ สัญญาณ PWM ส่งไปที่ขา gate ของ MOSFET ดังนั้นเราต้องไปเช็คว่าจากขา 6 ไปที่ขา gate เนี่ยสัญญาณพันถูกส่งไปถึงหรือเปล่านะครับ ถ้าขา 7 มีไฟขา 6 มีสัญญาณพันส่งออกมา สัญญาณพันมาถึงที่ขา gate ของ MOSFET แต่ว่าเครื่องยังไม่ทำงาน ทีนี้เราก็เช็คไฟสูงแล้วนะครับ C มันต้องมีไฟอยู่แล้ว ถ้าเกิดขา 7 ของ IC มีไฟเลี้ยง เพราะว่า C คือต้นทางของไฟเลี้ยงนะครับ ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปเช็คไฟสูงนะครับ ไฟสูงคือไฟ 300 หรือประมาณ 400 โวลต์ก็ได้ 300 ถึง 400 นะครับ ชุดนี้มันไม่มีวงจร PFC ดังนั้นไฟชุดนี้มันจริงๆ มันก็อยู่ประมาณ 300 นิดๆ ไม่ถึง 400 นะครับ ถ้าวงจรไหนมีวงจร PFC นะครับ ไฟณจุดนี้อาจจะเลยมาถึง 400 ก็ได้นะครับ แต่ในเมื่อขา 7 มันมีไฟแล้วแสดงว่าจุดนี้นะครับ ไฟสูงเนี่ยมันก็น่าจะมีไฟสูงจากจุดนี้มันจะวิ่งผ่านขด primary ก่อนที่จะเข้ามาที่ขา drain ของ MOSFET ดังนั้นเราไปวัดไฟที่ขา drain ด้วย ถ้ากรณีที่ไฟเลี้ยงมีแล้ว สัญญาณพันส่งออกมาแล้ว สัญญาณพันส่งมาถึงขา gate แล้ว แต่ว่ามันยังไม่ทำงานนะ ก็ไล่ดูว่าที่ขา drain ของ MOSFET มีไฟสูงหรือยัง ถ้าไม่มีก็ต้องไล่ย้อนกลับไปนะครับ มันหายไปช่วงไหนนะครับ อันนี้คือหลักๆในการซ่อมภาคจ่ายไฟแบบสวิทชิ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้เครื่องจะต้องทำงานได้ ถ้าที่แนะนำมาทั้งหมดนี้นะครับ ยังใช้งานไม่ได้ ก็แสดงว่ามันก็จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ตัวเล็กๆเหล่านี้นะครับ งั้นก็ต้องไปไล่เช็คนะครับ อันนี้เราอย่าพยายามไปถามใครคนใดคนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่หน้างานกับเรา อันนี้ต้องอาศัยความขยันของเรานะครับ ไล่เช็คเองนะครับ อันนี้ไม่มีใครรู้เรื่องกับเราที่อยู่หน้างานนะครับ อันนี้ต้องไล่เช็คเองนะ แต่ส่วนมากแล้วที่แนะนำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันจะไม่เกินนี้นะครับ
ในการซ่อม power supply นั้นก็จะมีการวัดอยู่ประมาณ 2 อย่างหลักๆ ก็คือเรียกว่าวัดโอห์มกับวัดไฟนะครับ จะมีช่างบางคนอาจจะเรียกว่าวัดร้อนกับวัดเย็นนะครับก็แล้วแต่ใครจะบัญญัติศัพท์ขึ้นมาเรียกนะครับ วัดไฟก็คือวัดไฟ วัดอุปกรณ์ก็คือการถอดปลั๊กออกแล้วก็วัดหาอุปกรณ์นะครับ ก็คือตั้งย่านวัดโอห์มแล้วก็วัดอุปกรณ์นะในตอนนี้เราจะเข้าสู่การวัดไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ตัวที่จะมาแนะนำก็คือหลอดไฟนะครับ เป็นหลอดกลมหลอดไส้ตัวนี้นะครับ ค่าก็ประมาณ 60 วัตต์ถึง 100 วัตต์นะครับ จริงๆใช้ 100 วัตต์จะดีกว่า แต่ว่า อันนี้ 100 วัตต์อาจจะหายากหน่อยนะครับ ก็ใช้ 60 วัตต์แทนไปได้เหมือนกัน สำหรับใครที่ซ่อมเป็นประจำอยู่แล้วก็ ทำเป็นบล็อกไว้ก็ได้นะครับทำเป็นบล็อก แล้วก็ใส่หลอดไฟเข้าไปจะ2ดวง3ดวง4ดวงก็แล้วแต่นะครับ จะขนานอนุกรมหรือผสมอะไรเข้าไปก็แล้วแต่ตามความสะดวกนะครับในการใช้งานนะครับ ตรงนี้มันช่วย safety เราได้เยอะนะครับ ก็ดูตามภาพนี้นะครับ อันนี้คือใช้หลอดไฟหลอดเดียวในการ ครับ อันนี้ก็คือผ่านต่อผ่านไลน์นะครับ ตอนนี้ สามารถต่อเข้าวงจรได้เลย โดยที่เราไม่ต้องถอดฟิวส์ออกนะครับ แต่ถ้า ใครที่ไม่ได้ใช้งานบ่อยๆนะครับ ก็ใช้เพียงหลอดไฟอันเดียวอันนี้นะครับ ก็ เราก็ถอดฟิวส์ออกมานะครับ แล้วก็เอาหลอดไฟตัวนี้ต่อแทนฟิวส์เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับผมทำให้ดูคร่าวๆก็คือผมถอดฟิวส์ออกแล้ว แล้วผมจะต่อหลอดไฟเข้าไปแทนฟิวส์นะครับ ก็จะมาไว้ว่าการซ่อม power supply นะครับ ควรเน้นไปในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะครับ งั้นหลอดไฟตรงนี้มันจะช่วย safety เราได้นะครับ ในกรณีที่มี load ช็อตหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ภายในตรงนี้ถ้าเกิดมันมีการช็อต อยู่นะครับ ตัวหลอดไฟเนี่ยมันจะติดสว่างจ้านะครับ ก็เราก็จะรู้อยู่ว่ามันมีอุปกรณ์ที่ช็อตอยู่ดังนั้นเราก็ อย่าเพิ่งเสียบไฟเข้าไปตรงๆ เราก็ไล่เช็คอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อย ปล่อยไฟเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ สวิทชิ่งชุดนี้นะครับ มันเป็นของดี เพราะฉะนั้นก็ คงจะ ทดสอบโดยการวัดไฟตามจุด test point ต่างๆ ให้ดูแทนละกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวเสียให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่ไฟให้ดูนะครับ ว่ามีจุดไหนจากไหนไปไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟ AC เข้า กับ supply นะครับ ก็ลองสังเกตดูที่หลอดไฟนะครับ มันจะมีการติดกระพริบแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ดับลงไปลักษณะแบบนี้นะครับ หรือจะติดสว่างมากกว่านี้ก็แล้วแต่ขนาดของ supply นะครับ แล้วแต่ การออกแบบนะครับ อาจจะติดสว่างจ้าแล้วก็ค่อยๆหรี่ลงมาแบบนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกัน หรือติด จ้าแล้วก็ดับลงมาแบบลักษณะเหมือนหลอดตัวนี้ อันนี้ก็คือดีเหมือนกันนะครับ แบบนี้ก็สันนิษฐานได้ว่า ไม่มีโหลดที่ช็อตหนักๆอยู่ในวงจรนะครับ เราก็จะเริ่มวัดไฟ เริ่มตั้งแต่ต้นทางนะครับ ต้นทางเราวัดเป็น AC นะครับ AC ชุดนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ 220 โดยประมาณนะครับ ไฟบ้านเรานะครับ ณ จุดนี้เมื่อสักครู่นะครับ ณ จุดนี้ผมต่อหลอดไฟไว้แทนฟิวส์ฉะนั้นมัน 220 ก็จะต้องข้ามฟิวส์มาด้วยเหมือนกัน นะครับณจุดจับ ครับมองเห็นในกล้องเห็นอยู่นะครับเนี่ยจากจุดนี้ ผ่าน line filter นะครับผ่าน line filter นี่คือ line filter นะครับเราไล่ลายจากนี้นะครับเนี่ย หัน diameter ให้เห็นครับ ก็จะเห็นเป็น220เหมือนกันนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ไฟ 220 จะต้องมาถึงไดโอดทั้งสองขานี้นะครับ 220 โวลต์นะครับ เมื่อไดโอดได้ไฟ 220 โวลต์แล้วนะครับ เพราะลักษณะเป็น ไดโอด bridge นะครับ มันก็ คราวนี้เมื่อแปลงไฟมาก็ต้องเป็น DC นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดมาเป็น DC ชุดนี้ก็ ไฟก็ประมาณ 300 ถึง 400 โวลต์นะครับ ชุดนี้ นะครับ เส้นทางของไฟ 300 โวลต์ชุดนี้นะครับ ชุด เส้นนี้นะครับ ไฟ 300 โวลต์ที่เราวัดผ่าน C ตัวนี้นะครับเนี่ย C ตัวใหญ่ที่สุดของวงจรนะครับ ก็จะคือไฟเลี้ยงไฟสูงนะครับ ก็คือไฟ 300 โวลต์นั่นเองนะครับ 300 โวลต์ชุดนี้ ก็จะส่งมาที่ขดลวดของสวิทชิ่งนะครับ ฝั่งนี้ พอข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนี่นะครับ อันนี้ที่เราวัดไม่ได้เพราะว่า ตัว เฟสชุดนี้มันทำงานแล้วนะครับ ตรงนี้มันเลยกลายเป็นความถี่นะครับ แต่ถ้าเราใช้มิเตอร์เข็มตรงนี้เราจะวัดได้เราจะเห็นว่าเป็น 300 โวลต์เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไฟ 300 โวลต์จากชุดนี้ผ่านขดลวดก็จะต้องมาถึงนี่ 300 โดยประมาณเหมือนกันนะครับ อีกชุดหนึ่งก็จะต่อผ่าน R นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามี R ชุดนี้นะครับ มีทั้งต่อแบ่งแรงดันไว้นะครับ แล้วก็ drop ไฟเพื่อไปเลี้ยง IC นะครับ สังเกตว่าชุดนี้ มันยังเป็น 20 โวลต์อยู่นะครับ 18-19 โวลต์ ยังสูงไปนะครับสำหรับการเลี้ยงวงจร IC ชุดนี้นะครับ ก็จะมี R ตัวนี้ drop ลงไปอีกนะครับ อยู่ประมาณ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ชุดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ 12 โวลต์ตรงนี้ก็จะมี C filter นะครับเนี่ย C filter อยู่ชุดนี้นะครับ ถ้าเราพลิกมาดูอีกด้านก็จะเห็นอยู่นะครับ พลิกมาดูอีกด้านก็จะเห็นว่าเป็น C ตัวนี้นะครับ C filter เนี่ย C filter ไฟเลี้ยง IC นะครับ หรือบางคนเรียกว่า C start นะครับ ณ จุดนี้ก็ได้ 12 โวลต์ นะครับ เราวัดที่ขา IC ก็ได้นะครับ ขาที่ 7 คือ 12 โวลต์นะครับ ถ้าไฟชุดนี้ไม่มีนะครับ มันก็จะเป็นไปได้ทั้ง IC เสียเองนะครับ C เสีย นะครับ หรือว่า R ขาดนะครับ R ขาดก็เช็คไม่ยาก ถ้าว่าจุดนี้มีไฟนะครับ จับกาวผิด ถ้าชุดนี้ไม่ชุดฝั่งนี้มีไฟนะครับ ก็คือตั้งแต่ต้นทาง 300 โวลต์มีไฟ แล้วมาที่ปลายทางไม่มีไฟนะครับ เราก็มาวัดดู R ว่า R ขาดหรือไม่ขาด ถ้า R ไม่ขาดก็เป็นไปได้ ถ้าว่า C อาจจะเสียนะครับ C ตัวนี้สงสัยให้เปลี่ยนได้เลยนะครับ ค่าจะอยู่ประมาณบางวงจรใช้ 47 ไมโคร ส่วนใหญ่เลยที่เจอก็จะเป็น 100 ไมโครนะครับ 100 ไมโคร 16 โวลต์หรือ 25 โวลต์ก็แล้วแต่นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือลอยขา IC ชุดนี้นะครับลอยให้ขากับลายวงจรไม่ถึงกัน แล้วก็วัดดูอีกทีว่า มันมีไฟไหมนะครับ ถ้ามีไฟ ก็แสดงว่า IC อาจจะเสียเองนะครับ เนี่ยก็คือในกรณีที่ไฟชุดนี้ไม่มีนะครับ ถ้าไฟชุดนี้มีนะครับไฟชุดนี้มี ขาที่ 6 ของ IC นะครับ เมื่อ IC ได้รับแรงไฟเลี้ยงจากขาที่ 7 แล้วขาที่ 6 ก็จะต้องมีสัญญาณพันออกมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ผมจะวัดเป็นแรงดันไฟให้ดูก่อนนะครับ นี่ก็ได้ประมาณ 0.2 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราลองวัดเป็น ความถี่นะครับ ก็จะเห็นอยู่ว่ามันมีเป็นสัญญาณพันนะครับความถี่ 70 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ ก็จะถูกส่งมาที่ ขา gate ของ MOSFET หรือเฟสก็แล้วแต่นะครับ หรือถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ก็เป็นขา B นะครับ ถ้าเป็น เฟสหรือ MOSFET ก็จะเป็นขา gate นะครับ เมื่อ มีองค์ประกอบครบตามนี้นะครับ สวิตชิ่งก็จะทำงานนะครับ ฝั่ง primary ก็ทำงานได้นะครับ ดูจากการวัดไฟเมื่อสักครู่นี้นะครับ การวัดไฟที่ขา drain ของเฟสแล้วเราไม่สามารถดูแรงดันไฟได้นะครับตัวมิเตอร์มันจะกระพริบกระพริบประมาณนี้แสดงว่าณจุดนี้ก็คือมีการทำงานแล้วนะครับ ตรงนี้เกิดสร้างสนามแม่เหล็กแล้วก็จะเหนี่ยวนำข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาวัดที่ฝั่งนี้ฝั่ง output กันดูนะครับ ที่ฝั่ง output ได้ไฟ 12 โวลต์ออกมาแล้วนะครับ ก็ถ้าฝั่ง output ไม่ได้ไฟ 12 โวลต์เราก็มาดูที่ไดโอดนะครับ เช็คที่ไดโอด rectifier ตัวนี้ อย่างที่บอกไปตัวนี้รูปร่างมันเห็นเป็น3ขาอาจจะดูเหมือนเป็นทรานซิสเตอร์หรือเฟสแต่จริงๆมันคือ dual diode นะครับ dual diode นะครับ การต่อลักษณะแบบนี้นะครับฝั่งนี้มันก็จะได้เป็น full wave ออกมานะครับ แล้วก็จะมี C filter C filter นะครับ2ตัวนี้ฟิลเตอร์มาก่อน นะครับ C filter ตัวนี้ต่อขนานกันนะครับ เพราะว่า switching ชุดนี้นะครับถ้าเราดู switching ชุดนี้ก็คือ มันถูกออกแบบมาพื้นที่จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้ C filter ค่าสูงๆเนี่ยตัวมันอาจจะใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับเขาก็เลยใช้2ตัว ขนานกันนะครับ470 2ตัวก็ประมาณพันกว่านะครับ พันกว่าไมโครนะครับวัดไฟณจุดนี้ก็คือ12 โวลต์นะครับ มันก็ 12 โวลต์ก็จะผ่านขดลวดนะครับผ่าน L ตัวนี้ ออกมาแล้วก็จะมี C 330 ไมโครฟิลเตอร์อีกทีนะครับ เหตุผลในการใช้ขดลวดในการ coupling output ออกมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปนี้นะครับเนี่ยน่าจะได้คำตอบ สำหรับรูปนี้นะครับณจุดที่ขาเฟสเมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าที่วัดให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ มันไม่เห็นนะครับไม่เห็น เป็นแรงดันไฟนะครับแต่เห็นเป็นมิเตอร์มันกระพริบกระพริบนะครับที่บอกว่าลักษณะแบบนั้นก็คือ เฟสมันทำงานได้แล้วนะครับมันสร้างความถี่ขึ้นมาแล้วนะครับเราวัดไม่ได้เพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้มิเตอร์เข็มนะครับเมื่อสักครู่เราใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับเราจะเห็นว่าเราวัดแล้วเราจะเห็นว่าตัวเลขมันกระพริบนะครับ ทีนี้เราลองมาใช้ มิเตอร์เข็มวัดนะครับ เห็นว่าเราสามารถวัดได้นะครับเนี่ยก็คือ300 โวลต์นะครับณชุดนี้นะครับ ก็คือข้ามจาก ขด primary ฝั่งขา1มาขาที่2นะครับฝั่งนี้ เราสามารถวัดได้นะครับแต่ถ้าเราใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะวัดได้นะครับบางรุ่นบางยี่ห้อก็อาจจะวัดไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับเห็น แต่นะครับแต่ถ้าเราวัดแล้วเห็นลักษณะการกระพริบลักษณะแบบนี้ก็แสดงว่าเฟสมันทำงานแล้วนะครับมันสร้างความถี่ขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับในการวัดโอห์มนะครับวัดโอห์มวัดเช็คอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เราก็ต้อง ถอดปลั๊กไฟก่อนนะครับเดี๋ยวถอดออกมาก่อนครับ ในการเช็คนะครับในการวัดโอห์มต่างๆเราก็สามารถวัดได้เหมือนกันนะครับ ครับอย่างเช่นการวัดไดโอดบิดนะครับ หลังจากที่เรา ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปวัดโอห์มนะครับ หลังจากที่ปิดสวิตช์ใหม่ๆเนี่ย หลังจากที่ถอดปลั๊กออกไปแล้วนะครับ เช็คว่าไฟค้างไม่ค้างด้วยนะครับ อาจจะ สร้างความเสียหายให้มิเตอร์เราได้นะครับ อันนี้คือคลายประจุไปเรียบร้อยเหลืออยู่โวลต์กว่าๆอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ นี้เราก็สามารถวัด ไดโอด bridge เราก็สามารถวัดได้เลยนะครับไดโอด bridge นะครับ ก็สามารถวัดไล่ไปได้เลยนะครับ ก็ไม่เสียนะครับ สำหรับเฟสเราก็วัดส่วนใหญ่แล้วนะครับเฟสเราจะวัดกันขา drain กับขาซอสนะครับ ถ้าไม่ช็อตก็คือ สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะดีนะครับ สำหรับ IC 3842 นะครับ 3842 3843 3844 นะครับ เบอร์นี้มันจะสามารถวัดได้นะครับ ที่ขา 7 กับขา 5 นะครับ ขา 5 คือกาวนะครับ ขา 7 คือไฟเลี้ยงนะครับ ตัวนี้สามารถวัดได้เหมือนกันนะครับ วัดโอห์มได้นะครับ ก็ตั้งย่านวัดไดโอดนะครับ วัดต้องขึ้น 1 ครั้งไม่ขึ้น 1 ครั้ง ครับ สาเหตุที่วัดได้เพราะโครงสร้างภายในของมันมันจะมีไดโอดอยู่นะครับและไดโอดตัวนั้นชอบเสียที่อยู่ภายใน แต่เวลาเราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนทั้งตัว IC นะครับ แต่ว่าการวัดลักษณะนี้ก็คือวัดได้แค่ว่ามันช็อตหรือไม่ช็อตนะครับ แต่ว่าลักษณะการปล่อยพันหรือไม่ปล่อยพันเราไม่สามารถวัดโอห์มได้ อันนั้นเราต้องไปวัดสัญญาณเอานะครับ ส่วน IC เบอร์อื่นๆ ก็ต้องไปดูรายละเอียดต่างๆเหมือนกันนะครับ ว่าวัดได้หรือไม่ได้นะครับ หลักการทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้ผมจะลองทำให้มันช็อตดูนะครับ ผมจะจำลองการช็อตของมันให้ดูนะครับ สวิทชิ่งตัวนี้มันไม่มีตัวเสียครับ เดี๋ยวผมจะลอง จำลองลักษณะการเสียให้ดูนะครับ สมมุติว่าเฟสผมจะช็อตขา drain นะครับ ผมจะทดสอบโดยการช็อตขา drain กับขา ซอสเข้าด้วยกันนะครับ เพราะว่าลักษณะการเสียของมันนะส่วนใหญ่ถ้า MOSFET มันเสียนะครับ หรือเฟสชุดนี้มันเสีย ส่วนใหญ่แล้วก็จะช็อตระหว่างขา drain กับขาซอสเข้าด้วยกันนะครับ มันจะช็อตถึงกันครับ นั้นผมก็จะจำลองณจุดนี้นะครับ นี่คือต่อ ผมต่อขา นะครับ ขา drain กับขาซอสนะครับ ต่อเข้าด้วยกันนะครับ จำลองว่ามันช็อตนะครับ คราวนี้ลองมาสังเกตดูว่า ถ้าเราปล่อยไฟเข้านะครับ ลักษณะอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะเห็นว่าหลอดไฟติดสว่างจ้าเลยนะครับ ลักษณะนี้แบบนี้ก็คือมีโหลดช็อตอยู่ในวงจรนะครับ ถ้าไม่ใช่จุดนี้นะครับ จุดที่เสียบ่อยๆ เดี๋ยวจะจำลองให้ดูนะครับ ลักษณะการที่ไฟติดสว่างจ้า ลักษณะแบบเมื่อกี้นั่นนะคือมันมีโหลดช็อตอยู่นะครับ ทีนี้เราลองมาช็อตขาไดโอดดูบ้างนะครับ ขาไดโอดเนี่ย บางทีมันก็ช็อตทั้งหมด ทุกขานะครับ บางทีมันก็ช็อตแค่ตัวเดียวนะครับ หรือบางทีมันก็แค่ leak นะครับ เราลองมาดูผมช็อตตัวเดียวนะครับช็อตตัวเดียว เดี๋ยวผมจะช็อตให้ถึงแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้ช็อตขาไดโอดเข้า ครับ ทีนี้มาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าไดโอดตัวนี้มันช็อตนะครับ ก็จะเห็นว่าไฟติดสว่างจ้าเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าครั้งนี้จ้าน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับ ทีนี้ลองดูว่าถ้าเป็น IC มันช็อตกันบ้าง ถ้าขา IC ช็อตกันบ้างนะครับ ที่ขา IC นะครับ ผมต่อที่ขา C เลยก็ได้นะครับ เพราะมันถึงกัน ถ้าขาไฟเลี้ยงของ C เอ้ยของ IC มันช็อตลงกาวนะครับ ถ้าขา IC มันช็อตลงกาวนะครับ นี่คือจำลองว่าถ้าขา IC มันช็อตลงกาวนะครับ ขาที่ 7 สมมุติว่าขาที่ 7 ช็อตลงกาว นะครับ ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ ลักษณะ เมื่อขาที่ 7 ช็อตลงกาวนะครับ ถ้าเราวัดไฟนะครับ ถ้าเราวัดไฟณจุดนี้นะครับ ชุด 300 โวลต์ เราจะเห็นว่า 300 โวลต์มีนะครับ แต่ข้ามมาฝั่งนี้แล้วมันจะไม่มีไฟนะครับ ตอนนี้เพราะมันถูกดึงลงกาวเป็น 0 โวลต์ไปแล้วนะครับ ลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือจำลองให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ